เมล็ดเจียกับเมล็ดแฟลกเราควรเลือกบริโภคอันไหนดี เมื่อพูดถึงการเลือกรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ เมล็ดเจียและเมล็ดแฟลกเป็นแหล่งโภชนาการที่มีคุณค่าทั้งสองประการ ทั้งสองชนิดนี้ได้รับการยกย่องในด้านประโยชน์ต่อสุขภาพที่น่าประทับใจ ทำให้เป็นที่นิยมในอาหารและการควบคุมอาหารที่หลากหลาย แต่เมื่อต้องเผชิญกับการตัดสินใจเลือกระหว่างเมล็ดพันธุ์ทั้งสองนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเข้าใจลักษณะเฉพาะของเมล็ดพืชเหล่านี้ และวิธีที่เมล็ดเหล่านี้จะเติมเต็มไลฟ์สไตล์ของและความต้องการทางด้านอาหารของคุณได้ดีที่สุด เริ่มต้นด้วยการตรวจสอบเนื้อหาทางโภชนาการของเมล็ดเล็กๆ แต่ทรงพลังเหล่านี้ เมล็ดเจียที่ได้มาจากพืช Salvia hispanica เต็มไปด้วยสารอาหารที่จำเป็น ซึ่งรวมถึงเส้นใย โปรตีน กรดไขมัน โอเมก้า สาม สารต้านอนุมูลอิสระ และวิตามินและแร่ธาตุหลากหลายประเภท เช่น แคลเซียม ฟอสฟอรัส และแมกนีเซียม แม้จะมีขนาดเล็ก แต่เมล็ดเจียก็มีความสามารถที่โดดเด่นในการดูดซับของเหลว โดยมีลักษณะเป็นเจลคล้ายเจลซึ่งช่วยในการย่อยอาหาร และช่วยให้รู้สึกอิ่ม ในทางกลับกันเรามีเมล็ดแฟลกที่มาจากต้น Linum usitatissimum ซึ่งเช่นเดียวนี้เป็นเมล็ดแฟลกที่อุดมไปด้วยเส้นใย กรดไขมันโอเมก้า สาม และสารต้านอนุมูลอิสระ สิ่งที่ทำให้เมล็ดแฟลกแตกต่างคือ ปริมาณลิกนินที่สำคัญซึ่งเป็นสารประกอบจากพืชที่ขึ้นชื่อเรื่องคุณสมบัติ ต้านอนุมูลอิสระอันทรงพลัง ลิกนินเหล่านี้อาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง เช่น โรคหัวใจและมะเร็ง เมล็ดแฟลกยังเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีตลอดจนวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็น ซึ่งช่วยเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการอีกด้วย ทีนี้เรามาดูประโยชน์ด้านสุขภาพ ทั้งเมล็ดเจียและเมล็ดแฟลกมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย ที่สามารถช่วยส่งเสริมความเป็นอยู่โดยรวมได้ ปริมาณเส้นใยสูง ส่งเสริมสุขภาพทางด้านเอินทางเดินอาหาร โดยช่วยในการขับถ่ายเป็นประจำ และป้องกันอาการท้องผูก นอกจากนี้ กรดไขมันโอเมก้า สาม ที่พบในเมล็ดทั้งสอง ยังมีส่วนดีต่อสุขภาพของหัวใจด้วย การลดการอักเสบ ลดความดันโลหิต และปรับปรุงระดับคอเลสเตอรอล นอกจากนี้สารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่ในเมล็ดเจีย และเมล็ดแฟลกช่วยต่อสู้กับความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชัน ปกป้องเซลล์จากความเสียหายที่เกิดจากอนุมูลอิสระ และอาจลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง เมล็ดเจียปราศจากกลูเตนตามธรรมชาติ จึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่มีความไวต่อกลูเตน นอกจากนี้การผสมผสานระหว่างเส้นใย โปรตีนและความสามารถในการดูดซับน้ำอาจทำให้รู้สึกอิ่มและอาจช่วยควบคุมน้ำหนักได้ การผสมผสานเมล็ดเจียและเมล็ดแฟลกเข้ากับอาหารของคุณ เป็นเรื่องง่ายและหลากหลาย เมล็ดเจียมีรสชาติที่เผ็ดกลาง และสามารถเติมลงในอาหารได้หลากหลาย รวมถึงสมูทตี้ โยเกิร์ต ข้าวโอ๊ต สลัด และขนมอบ ความสามารถในการดูดซับของเหลวทำให้พวกเขาเป็นตัวเลือกที่ดีเยี่ยมในการทำพุดดิ้งเจีย ซึ่งเป็นอาหารเช้าหรือของหวานที่มีคุณค่าทางโภชนาการ และน่าพึงพอใจ ส่วนเมล็ดแฟลกซึ่งมีรสชาติคล้ายถั่วเล็กน้อย มักจะถูกบดก่อนบริโภคเพื่อเพิ่มความสามารถในการย่อยและการดูดซึมสารอาหาร เมล็ดแฟลกสามารถโรยบนซีเรียล ผสมในแป้งแพนเค้ก หรือแป้งมัฟฟิน หรือเติมในซุปเพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ เมล็ดแฟลกทั้งเมล็ดยังสามารถใช้เป็นท็อปปิ้งกรุบกรอบสำหรับสลัดได้ ในการถกเถียงกันระหว่างเมล็ดเจียกับเมล็ดแฟลก ทั้งสองเป็นแหล่งพลังงานทางโภชนาการ โดยให้ประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย และความเป็นไปได้ในการทำอาหารท้ายที่สุดแล้ว การเลือกระหว่างทั้งสองสิ่งนี้ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคล ความต้องการทางด้านอาหาร และความชอบในการทำอาหาร ไม่ว่าคุณจะเลือกใช้เมล็ดเจียที่มีลักษณะคล้ายเจียวหรือรสถั่วของเมล็ดแฟลก การเพิ่มเมล็ดพืชที่อุดมไปด้วยสารอาหารเหล่านี้ ลงในอาหารของคุณอาจเป็นวิธีที่เรียบง่าย แต่มีประสิทธิภาพในการดูแลสุขภาพ โดยรวมและความเป็นอยู่ที่ดีของคุณ มาถึงตรงนี้ทุกท่านทราบว่าทั้งสองอย่างมีประโยชน์อย่างมากมาย ทำไมไม่ลองโรยเมล็ดพืชเล็กๆเหล่านี้ทั้งสองลงในมื้ออาหารของคุณ และเก็บเกี่ยวผลประโยชน์มากมายจากเมล็ดเหล่านั้น สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคร้ายแรงต่างๆ กดไลค์ขอให้ได้เงินแสน กดแชร์ขอให้ได้เงินล้าน ถ้าทั้งแชร์ทั้งไลค์ขอให้ได้เงินล้านและสุขภาพแข็งแรงตลอดไป ขอบคุณค่ะ